บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตาผู้ทรงปราณีเสมอ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเกิดที่นครมักกะฮ์ประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งเป็นประเทศที่ตั้งอยู่แถบตะวันออกกลาง เกิดในเช้าตรู่ของวันจันทร์ที่ สิบสอง เดือนรอบีอุลอาวาล ปีช้างและตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน คริสตศักราช ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือพุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ และบุคคลที่ตั้งชื่อให้เขาว่ามูฮัมหมัดนั้นมิใช่อื่นใดนอกจากปู่ของเขานั่นเอง ก็คือท่านอับดุลมุตตอลิบ ในวัยเยาว์ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรับจ้างเลี้ยงแกะเป็นอาชีพ และได้ทำการค้าขายกับลุงอยู่บ่อยๆ โดยการเดินทางไปค้าขายยังประเทศซีเรีย ในตอนที่อายุ สิบสอง ปี และอีกครั้งหนึ่งก็คือตอนอายุ ยี่สิบห้า ปี และในช่วงอายุ ยี่สิบห้า ปีนั่นเองท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ไปทำงานกับท่านหญิงคอดียอห์ ซึ่งพระนางคอดียอห์นี้ได้เป็นภรรยาของนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเวลาต่อมา ด้วยความที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริต มีไมตรีและมิตรภาพ และมีประสบการณ์ในการค้าขาย เมื่อสมัยที่อยู่กับลุงก็คืออบูตอลิบ จึงทำให้กิจการของพระนางคอดียอห์นั้นเจริญรุ่งเรืองเป็นลำดับ ย้อนกลับมาเมื่อตอนที่นบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำเนิดขึ้นมา ท่านมีแม่นมถึงสองคนด้วยกัน ซึ่งแม่นมคนแรกนั้นก็คือซุวัยบะห์ ต่อมาก็คือฮาลิมะห์อัสซดียะห์ ซึ่งเป็นแม่นมคนที่สองของนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ และเป็นแม่นมโดยถาวร อัสซอดิก ผู้มีวาจาสัจจะ และอัลลามีน ผู้ที่มีความซื่อสัตย์ นี่คือสมญานามของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเป็นลักษณะเด่นอย่างยิ่ง เป็นบุคคลที่มีความเพียบพร้อมไปด้วยความประเสริฐหลายด้าน เช่นความสัจจะความซื่อสัตย์ เมื่อตอนที่นบีมูฮัมมัดนั้นอยู่ในครรภ์ของพระนางอามินะห์ได้สองเดือนก็ต้องสูญเสียผู้เป็นบิดาอับดุลลอฮ์ไปนะครับ ส่วนมารดาที่มีนามว่าอามินะห์นั้นก็อยู่กับท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งนบีมูฮัมมัดอายุหกปีนางก็จากไป และนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ต้องพบเหตุการณ์ที่โศกเศร้าอีกครั้งเมื่อปู่ก็คืออับดุลมุตตอลิบได้จากท่านไปเมื่อท่านอายุได้แปดปี จากนั้นมานบีมูฮัมมัดก็อาศัยอยู่กับลุงที่ชื่ออบูตอลิบ และเป็นหัวหน้าเผ่ากุเรช สืบทอดจากท่านอับดุลมุตตอลิบนะครับ เมื่ออายุ ยี่สิบห้า ปี ท่านนบีมูฮัมมัดก็ได้ทำการสมรสกับพระนางคอดียอห์ด้วยความที่เป็นคนซื่อสัตย์มีความยุติธรรมนะและได้รับการไว้วางใจจากพระนางคอดียอห์เป็นอย่างยิ่งนะครับ และนายจ้างอย่างพระนางคอดียอห์ก็ได้ขอท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่งงานเมื่อตอนที่นางอายุได้ สี่สิบ ปี และท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีอายุเพียง ยี่สิบห้า ปี ก่อนที่จะรอดศักราชได้ประมาณ สาม ปี พระนางคอดียอห์ก็ได้เสียชีวิตลง รวมระยะเวลาหลังจากสมรสกับพระนางคอดียอห์นั้น ท่านนบีมูฮัมมัดอยู่กินกับพระนางคอดียอห์มาได้ ราวๆยี่สิบห้าปีนะครับเพราะพระนางคอดียะห์นั้นได้เสียชีวิตจากท่านนบีไปเมื่อตอนที่ท่านนบีอายุห้าสิบปีส่วนลำดับตระกูลของนบีมูฮัมมัดนั้นนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นบุตรของ อับดุลลอฮ์ อิบนีอับดุลมุตตอลิบอิบนีฮาชิมอิบนีอับดิมานาฟ และไล่ไปจนถึงเชื้อสายของนบีอิสมาอีล ซึ่งเป็นบุตรของนบีอิบรอฮีมจึงกล่าวได้ว่านบีอิบรอฮีมนั้นเป็นบรรพบุรุษของศาสดามูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และนี่ก็คือเรื่องราวเหตุการณ์ของอับดุลลอฮ์ผู้เป็นบิดาของท่านนบีมูฮัมมัดนะครับอับดุลมุตตอลิบซึ่งเป็นปู่ของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้ให้น้ำแก่ผู้ที่ทำฮัจญ์ ที่มาทำการตะวาฟรอบกาบะห์ในสมัยนั้นและผู้คนทั้งหลายก็รักท่านอยู่มาวันหนึ่งท่านอับดุลมุตตอลิบคิดที่จะขุดบ่อน้ำซัมซัมเพื่อให้ง่ายแก่การให้น้ำแก่บรรดาผู้ที่มาทำฮัจญ์ แต่ว่าท่านไม่รู้ที่ของมัน จนกระทั่งท่านได้เห็นบ่อน้ำซัมซัมในความฝันของท่านท่านอับดุลมุตตอลิบจึงไปหาลูกชายที่ชื่อฮาริสเพื่อขุดบ่อน้ำและน้ำก็ได้พุ่งออกมาอย่างมากมายผู้คนทั้งหลายก็หันไปมองรอบๆบ่อน้ำ และพวกเขาก็พูดกับอับดุลมุตตอลิบว่า พวกเราจะทำหน้าที่แบ่งบ่อน้ำระหว่างพวกเราและพวกท่านท่านอับดุลมุตตอลิบก็ไม่ได้ทำสิ่งใดนอกจากขอดุอาต่ออัลเลาะห์ขอริสกีต่อพระองค์ด้วยลูกชายสิบคน และอับดุลมุตตอลิบก็ได้บนบานว่าจะฆ่าคนหนึ่งจากพวกเขา เพื่อเป็นการใกล้ชิดต่อพระองค์อัลเลาะห์และอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ให้ริสกีแก่อับดุลมุตตอลิบด้วยลูกชายสิบคนดังนั้น อับดุลมุตตอลิบนั้นก็ต้องทำตามในสิ่งที่บนบานไว้และได้ทำการเสี่ยงทายระหว่างลูกๆของเขา และผลของการเสี่ยงทายก็ตกไปอยู่ที่อับดุลลอฮ์ ซึ่งเป็นพ่อของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเวลาต่อมา อับดุลมุตตอลิบจึงได้นำตัวลูกชายของเขาไปที่กาบะห์เพื่อที่จะเชือดผู้คนที่นั่นก็ได้พบเห็นเขาและพวกเขาก็พูดกับอับดุลมุตตอลิบว่า เกิดอะไรขึ้นกับสติปัญญาของท่านที่จะเชือดลูกชายของท่านเองจงไปหาโหรทำนายและปรึกษานางในเรื่องของท่าน อับดุลมุตตอลิบก็ได้ไปหาโหรทำนาย และนางก็กล่าวว่า จงให้การเสี่ยงทายเกิดขึ้นในระหว่างอับดุลลอฮ์และอูฐหนึ่งร้อยตัว และหากว่าการเสี่ยงทายได้ตกไปอยู่ที่อูฐท่านจะได้ไม่ต้องฆ่าลูกชายของท่าน หลังจากเสี่ยงทายอับดุลลอฮ์ก็ได้รอดพ้นและอับดุลมุตตอลิบก็ได้เชือดอูฐหนึ่งร้อยตัวเพื่อเป็นการรักษาการบนบานที่ได้ทำไว้กับอัลลอฮ์ และในปีช้างซึ่งเป็นปีเกิดของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นปีที่ถูกเรียกว่าปีช้างเพราะว่าอับรอฮะห์กษัตริย์แห่งเยเมนทหารของเอธิโอเปียได้ยกทัพขนาดใหญ่มหึมาบุกมาเพื่อที่จะทำลายกาบะห์เพราะว่า ผู้คน ไม่ไปประกอบพิธีฮัจญ์ ยังสถานที่ปราสาทที่เขาได้สร้างไว้แต่กลับมาประกอบพิธีฮัจญ์ที่กาบะห์กันตามปกติ ทำให้อับรอฮะเกิดความไม่พอใจนะครับเนื่องจากโบสถ์ที่เขาได้สร้างไว้นั้นก็ยิ่งใหญ่โอ่อ่าหรูหราแต่ไม่มีใครที่จะแวะเวียนเข้าไปสักการะบูชา จึงทำให้อับรอฮะนั้นต้องนำทัพมาเพื่อที่จะทำลายกาบะห์และกองทัพนั้นก็เรียกว่ากองทัพช้างแต่ไม่ทันไรอัลลอฮ์ก็ได้ส่งนก ที่เท้าของมันนั้นจิกก้อนหินมาและปากของมันก็คาบก้อนหินมาและได้ขว้างก้อนหินไฟนั้น ลงสู่กองทัพของอับรอฮะจนล้มตายระเนระนาด ส่วนอับรอฮะนั้นก็ตายในเวลาต่อมาเช่นกันกับเหตุการณ์ครั้งนี้ หลังจากที่แม่ของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เสียชีวิตลงท่านนบีมูฮัมมัดจึงได้ใช้ชีวิตอยู่กับปู่ของท่าน ท่านจะอยู่กับปู่ของท่านทุกๆที่ ที่ปู่ของท่านจะนั่งก็จะมีท่านนบีนั่งอยู่ด้วย และท่านก็จะนั่งพร้อมกับผู้อาวุโสชาวมักกะฮ์และด้วยความต้องการของอัลลอฮ์ที่จะให้อับดุลมุตตอลิบเสียชีวิต และอายุของนบีในเวลานั้นก็คือแปดปีและต่อมาท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับลุง ก็คืออบูตอลิบซึ่งลุงท่านนบีได้เดินทางไปยังประเทศชามและอบูตอลิบนั้นก็ได้รู้ สิ่งหนึ่งที่น่าแปลกใจจากนักบวชบุไฮรอ ระหว่างเดินทางนั้นกองคาราวานได้ผ่านเมืองหนึ่งและในระหว่างเดินทางของพวกเขาก็ได้ผ่านกระท่อมหลังหนึ่งที่มีนักบุญอาศัยอยู่ชื่อว่าบุไฮรอ และเมื่อบุไฮรอได้เห็นกองคาราวานเขาก็มองเห็นใบหน้าของท่านร่อซูล และอายุของท่านในขณะนั้นก็คือสิบสองปี บุไฮรอก็พูดกับลุงของท่านร่อซูลว่า เด็กคนนี้คือใครอบูตอลิบจึงตอบไปว่า แท้จริงเขาคือลูกชายของฉัน บุไฮรอจึงสวนกลับไปว่าเขาไม่ใช่ลูกชายของท่านอบูตอลิบจึงตอบว่าเขาคือลูกชายของน้องชายฉัน แต่ว่าพ่อของเขา เสียชีวิตไปแล้ว บูไฮรอจึงได้บอกกับอบูตอลิบว่าจงพาลูกของน้องชายของท่านกลับไป และจงระวังพวกชาวยิวแท้จริงหลานของท่านจะเป็นนบีผู้ยิ่งใหญ่ในเวลาต่อมาเมื่ออบูตอลิบได้ยินเช่นนั้นจึงเชื่อและก็รีบพานบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นกลับไปยังเมืองมักกะฮ์